เรียนพี่น้อง สื่อมวลชน ตลอดจนพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่เคารพทุกท่านครับ จากกรณีที่ปรากฏใน สื่อโซเชียลนะครับว่า ตัวผมเองนั้น ในฐานะผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรี ได้แต่งตั้งคณะที่ปรึกษา ซึ่งประกอบด้วย คนไทยและก็คนต่างชาติ เพื่อ ที่จะมาช่วยงาน จังหวัด แต่งตั้งไปเมื่อ วันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายนที่ผ่านมา ก็พบว่า มีข้อห่วงใย ข้อกังวล รวมทั้ง ข้อผิดพลาด จากการแต่งตั้ง โดยเฉพาะ ในเรื่องของการแต่งตั้งบุคคลซึ่งเป็นชาวต่างชาติ เข้ามาเป็นที่ปรึกษาของผู้ว่าการจังหวัด ก่อนอื่นก็ต้องเรียน พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า หลังจากที่ ทราบถึงเหตุความ ไม่เหมาะสม จากพี่น้องประชาชนและพี่น้องสื่อมวลชน ผมเองก็ได้ดำเนินการยกเลิกคำสั่งแต่งตั้งทันที ก็ต้องเรียนว่า ผมเองนั้น เกิดความผิดพลาด ในการแต่งตั้ง ซึ่งก็ไม่เคยแต่งตั้ง นะครับ การแต่งตั้งนั้นก็หวังเพียงเป็น กำลังใจให้กับ ผู้ที่มาช่วยงานเท่านั้นเอง ไม่ได้มีวัตถุประสงค์อย่างอื่นแต่อย่างใด แต่เนื่องจากว่า มันเกิดความไม่เหมาะสมก็เลยได้ยกเลิกคำสั่งแต่งตั้ง ดังกล่าวไปแล้วนะครับ ผมก็ขอน้อมรับคำตำหนิติติง ตลอดจนข้อแนะนำจากผู้บังคับบัญชา จากพี่น้องสื่อมวลชน จากพี่น้องประชาชน ทุกท่าน ก็เป็น บทเรียนว่าการที่ คนเป็นผู้การจังหวัดจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งนั้นต้องคิดให้รอบคอบ และคิดถึงประโยชน์ของประเทศชาติและพี่น้องประชาชนเป็นสำคัญ ผมขอรับรองว่า ต่อไปนี้ผมจะระมัดระวัง เพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะดังกล่าวขึ้นอีก ก็หวังว่า พี่น้องประชาชนพี่น้องสื่อมวลชนตลอดจนพี่น้องชาวปราจีนบุรี ได้ ให้อภัย ผมจะได้ ตั้งหน้าตั้งตาทำงานเพื่อพี่น้องประชาชน คนปราจีนบุรีอย่างเต็มกำลังพร้อมกับทีมงาน ต่อไป ขอขอบคุณพี่น้องประชาชน ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับขอบคุณครับ